โอ้โหตามมาด้วยประทัดแบบนี้เรียบร้อยครับดอกนี้โอ้โห กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็กลับมาเจอกับเฮียตีคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยเลยนะครับเพื่อนๆมาสำหรับวันนี้เฮียก็อยู่กันกับเกมพี่วัวทองของเราเหมือนเดิมเนาะตอนนี้ก็ สี่ทุ่มครึ่งนะเพื่อนมาลองเทสเวลา สี่ทุ่มครึ่งดูบ้างนะก็ ใครที่มีเวลาอยากให้เฮียลองเล่นเวลาไหนกับเกมวัวนะก็ลองส่งเข้ามานะก็เดี๋ยวเฮียจะเล่นให้ดูแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้เนาะก็ทุน100เหมือนเดิมนะเพื่อนมาก็ ลุยกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเพื่อนไปครับก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบเวลา สี่ทุ่มครึ่งแบบนี้นะครับ มาเลยเปิดด้วยก้อนทอง5ก้อนนะเพื่อน แล้วก็ขอฝากกลุ่ม Telegram ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆใครที่ยังไม่เข้าเหมือนเดิมนะลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับมา ก็ ถ้ากลัวเฮียไม่อ่านในเม้นต์ก็ส่งมาใน Telegram ส่วนตัวก็ได้นะสำหรับเวลา เทพของเพื่อนๆนะเดี๋ยวเฮียจะไปลองเล่นให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะมาลุ้นกันหน่อยโดดแรกว่ายังไง <coughs> โดดแรกว่ายังไงโดดแรกจะคูณ10เลยหรือเปล่าสำหรับ สี่ทุ่มครึ่งแบบนี้ ว่ายังไงแต่ ช่วงนี้พี่วัวไม่ค่อยคูณนะเพื่อนต้องเป็นเน้นแตกนอกดีกว่านะ <laughs> จังหวะโดดไม่ค่อยคูณให้เลยนะ มา ว่ายังไงประทัดเอาโอเคได้อยู่ <laughs> มาถึงจะน้อยแต่ว่าก็ยังดีที่มันยังคูณ10นะ <coughs> มา120บาทครับดอกนี้ ค่อยๆลุ้นไปเรื่อยๆนะไปครับ ใครที่ชอบเล่นเวลานี้นะอยากลองคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะมา ว่ายังไง โดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่าโดดที่2มารัวๆเลยว่ะเพื่อนเอาดิ เอ้ยคูณ10อีกหรือเปล่าล่ะ คูณ10อีกหรือเปล่าว่ายังไง ว่ายังไงประทัดมาอีกหนึ่งรอบ ประทัดมาโอ้โหยังไม่ได้นะ โอ้โหประทัดมาอีกแล้ว <laughs> ประทัดมาอีกแล้วโอ้โห คูณ10รอบที่2มาเพื่อน น้อยหน่อยอร่อยแน่ <laughs> โอเคมาดอกนี้120บาทครับ ไป ลุยกันต่อนะเพื่อนอีก12รอบครับเดี๋ยวจะได้ขยับไม้กันแล้ว3แถวเข้านะ มาใครที่ชอบให้เฮียเล่นช่วงเวลานี้ก็คอมเมนต์บอกมาได้นะหรือว่ามีเวลาแนะนำช่วงไหนก็มาจัดมาตอนเนี้ยได้ทุกเวลาเพื่อน <laughs> มาปรับไม้สักหน่อยแล้วกันครับ กดผิดกดผิดมา โอเค ไปนะ30รอบ โดดที่3โอ้โหคิดว่าจะโดดรัวๆไปฮะลุยต่อครับมา18บาทดอกนี้ไปต่อครับมาดิซองแดงซองแดง12บาทอีก20รอบ ว่ายังไง ดอกนี้ โอ้โหโดดที่3มาแล้วเพื่อน เอาดิ เปิดด้วยส้มไปนะขออะไรก็ได้ไม่เอาประทัดเบื่อแล้ว หูอื้อหมดแล้ว <laughs> โอ้โหได้อยู่เพื่อนดอกนี้9กล่อง เพียวๆเลยนะ มาเท่าไหร่500ยังไหลต่อนะโอเค540บาทครับดอกนี้9กล่องนั่นเพื่อนถึงจะไม่คูณ10แต่ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าน่าจะเป็นก้อนทองน่าจะดีกว่านี้นะ ไปฮะลุยต่ออีก10รอบครับ มาจบรอบนี้น่าจะได้ขยับไม้อยู่เพื่อน โอเคโหปิดฉากไปด้วยส้ม18บาทนะครับมาลุยกันต่อที่ไม้20นะเพื่อน ไปฮะ30รอบ มายังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เฮียด้วยละกันนะสำหรับคลิปนี้นะ มาโดดหรือเปล่าโดดที่4โอ้โหยังนะยัง มาดิส้ม30โอ้โหแล้ววายมาดอกนี้26บาท มาดิโอ้โหดอกนี้มาทั้งก้อนทองมาทั้งกล่องทองเลยนะเพื่อน500ครับ ไป จัดต่อครับเพื่อนอีก10รอบ ว่ายังไง โอ้ยกล่องทองมาอีกแล้วเพื่อน ดอกนี้400ครับ มาเฮ้ยวันนี้ทองมาดีอยู่นะ ไปต่อครับเรียบร้อยครับมาเหมือนเดิมเพื่อน 1,000 แล้วขยับไปที่ไม้40นะครับ มาขอสวยๆขอสวยๆวันนี้ได้ปรับไม้เร็วอยู่นะโอ้โหก้อนทองมาอีกแล้วเพื่อน800ครับผม ไปครับลุยต่อ 1,500 1,600 แล้วเพื่อนๆโอ้โหแตกนอกมาแล้วเพื่อนๆให้ส้มนะ เอาดีเอาดี ให้มันมาแบบนี้หน่อยโอ้โห จริงๆช่วง สี่ทุ่มครึ่ง ถึง ห้าทุ่มครึ่ง นี่เป็นเวลาเทพของเฮียนะเพื่อน สี่ทุ่มถึง ห้าทุ่มครึ่ง เนาะนั่นแหละใครที่เคยดูคลิปเก่าๆก็น่าจะรู้อยู่เนาะมา ดิ 3,000 แล้วนะโอ้โหดอกนี้มัน120ไปครับอีก15รอบ มาดิก้อนทองมาอีก4ก้อนว้าว เฮ้ยมา800นะ มาเดี๋ยวจะพยายามเทสให้ดูแบบทุกช่วงเวลาเลยนะเพื่อน อีก10รอบว่าไง โอ้โห โดดหรือเปล่าล่ะโดดด้วยโอ้โหมาว่ะเพื่อนยึดเข้ โดด จะคูณหรือไม่คูณไม่รู้อ่ะ แต่ว่าโดดแล้วอ่ะแต่ว่าโดดดีอยู่นะวันนี้นะ ประทัดก็ได้มา โอ้โหยังไม่ได้นะ มานี่แหละของดี ก้อนทองว่าไง โอ้โหเชี่ยได้แถวเดียวเลยเชื่อเพื่อน400ครับ มาลุ้นหน่อยจะถึง 5,000 หรือเปล่าโดดต่อเลยไหมไม่โดดด้วยส้มมา20บาทโอ้โห มาดิประทัด12บาทดอกสุดท้ายเรียบร้อยฮะโอเคจบไปที่ 4,100 เนาะเพื่อนมาขยับไปที่ไม้80ต่อเลยละกันเนาะ ไปครับ30รอบนะเพื่อน โอ้โห ไม่โดดว่ะ โดดไหม ไม่โดดอีกโอ้โหเอาแล้วว่ะเพื่อนหมายใหญ่ว่ะ ดอกนี้40บาทครับไปอีก20รอบนะเพื่อน มาดิส้มดอกนี้80คืนทุนมา โดดหรือยัง โดดแล้วโอเคมาหมาย80มาลุ้นหน่อยเปิดด้วยประทัดด้วย โอ้ว่าโดนประทัดอีกแน่นอน ก็ยังดีวะขอคูณ10เถอะ ตามมาด้วยประทัดแบบนี้โอ้โหตามมาด้วยประทัดแบบนี้เรียบร้อยครับเพื่อน 2,400 มา โอ้โหบอกเลยว่าวันนี้คูณ10รัวๆเลยนะเพื่อน มา 2,400 ครับ อีก16รอบนะเพื่อน 5,000 แล้วครับ มา โดดต่อเลยหรือเปล่าโอ้โหเชี่ยวันนี้โดดรัวๆเลยว่ะ เฮ้ย เอาดี เอาดีเอาดีโอ้โหบอกเลยว่าเวลาเทพของเฮียนะเพื่อน มาส้มมาไงโอ้โหยังไม่ได้นะ มาดิขอ9กล่องได้ไหมขอ9กล่องได้ไหมโอ้โหได้เสียวเลยเกือบได้แถวเดียวตกใจหมดเห็นทองทองมาอุ้ยอย่านะ โอ้โหเรียบร้อยเฮีย โดดบ่อยแต่ไม่ค่อยคูณนะเพื่อน โดดต่อไหมโอ้โหยัง เฮ้ย มันยึกยักยึกยักหลายรอบว่ะเพื่อนวันนี้ว่ะ เนี่ยดูดิมาอีกแล้วโอ้โหแล้วรอบนี้โดดต่อด้วยโอ้โห นี่ยึกไปกี่รอบแล้ววันนี้มาเปิดด้วยส้มไปนะ มาดอกนี้ประทัดอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ย อย่านะ โอ้โหประทัดทั้งวันน่ะหูอื้อหมดแล้ว มา2แถวก็ยังดี ไม่เอาแถวเดียวนะโอ้โหไอ้เชี่ยนี่ไงล่ะนี่คือสิ่งที่ไม่ต้องการเลยนะเพื่อนโอ้โหเหี้ยอะไรครับเนี่ย โดดบ่อยก็จริงนะแต่แม่งไม่คูณเลยมาโดดอีกไหม มา เรียบร้อยฮะโอ้โหปิดฉากไปด้วย3แถวนะเพื่อนมา 6,200 เนาะก็ขยับไปที่ไม้200แล้วกันครับมาลุ้นหน่อยว่าไม้200จะโดดหรือเปล่านะ เชี่ยโดดบ่อยจัดเลยนะแต่ไม่คูณว่ะโอ้โหเหงาจัด มาดิดอกนี้800แล้วก้อนทองมาดอกนี้ 2,000 ครับ จะหมื่นแล้วนะ จะหมื่นแล้วนะอีก20รอบ <coughs> มา15รอบสุดท้ายว่ายังไงโอ้โห กล่องทอง6ก้อนเพื่อน 5,000 ครับมาดีขึ้นหมื่นแล้วนะ มา หมื่นแล้วครับหมื่นแล้วโดดต่อเลยหรือเปล่าล่ะโอ้โหไม่โดดนะ ว่าไง10รอบครับ ยังไง5รอบสุดท้ายโอ้โหกล่องทองมาอีกแล้วดอกนี้ 2,000 นะ เรียบร้อย เรียบร้อยโอเค 10,000 แล้วเพื่อนมาขอใส่ไม้400สัก30รอบแล้วกันเนาะ มา ลุ้นกันครับ30รอบสุดท้ายครับมาเลยเปิดด้วยกล่องทองไป 2,000 นะ แหมเมื่อกี้จะพูดเป็นก้อนทองนะซองแดงมา6เอ้ย 1,600 เอาแล้วเริ่มพูดผิดแล้ว มา อีก20รอบซองแดงมา 1,200 มายังไงโอ้โหกล่องทองดอกนี้มาอีก 2,000 ครับมายังอยู่ที่ 10,000 ดอกนี้โอ้โห6ก้อนนั้นเพื่อน ก้อนทองนะเท่าไหร่วะโอ้โห 10,000 ยังไหลต่อนะ อีกเค 15,000 ยังไหลต่อโอ้โหเอาดิเท่าไหร่ โอ้โหยึดเค 20,000 นะเพื่อน มา สวยงามครับดอกนี้โอ้โห 30,000 แล้วว่ะ มาอีก10รอบฮะมาได้อะไรก็ไม่เสียดายแล้วตอนนี้จะได้หรือจะเสียก็ได้หมดอะมาดิส้มมาอีก400ครับ เอายังไงโดดไหมล่ะ ไม่โดดครับโอ้โหเรียบร้อยฮะน่าจะจบไป น่าจะจบไปโอเคเพื่อนโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา 4 ทุ่มครึ่งเนาะโดยประมาณเนาะเพื่อนก็เล่นมาตอนนี้ก็เกือบจะ 4 ทุ่ม 50แล้วก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยละกันเนาะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบเวลานี้ก็ลองไปตามกันดูได้นะครับแล้วก็ ใครที่เข้ามาแล้วยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยละกันเนาะเพื่อนกลุ่ม Telegram เหมือนเดิมครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมไปกดเข้ากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนใครที่มีเวลาช่วงเวลาไหนแนะนำก็ลองแนะนำคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับเฮียอ่านทุกอันนะว่าวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันเพื่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ